ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สิบ อันดับอนิเมะตัวละครที่คนเกลียดที่สุด อันดับที่ สิบ Excalibur จากเรื่อง Soul Eater ดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน แม้จะมีพลังมากแต่มีนิสัยน่ารำคาญเป็นอย่างยิ่ง คำพูดติดปากก็คืองี่เง่ากับเจ้างั่ง ถ้าจะยอมให้เป็นอาวุธให้ต้องรักษากฎพันข้อ และเข้าร่วมงานอ่านออกเสียงที่ใครๆก็เมินให้ได้สิก่อน รู้จักกับท่านยมทูตและเอบอนตั้งแต่สมัยก่อน มักปรากฏตัวในเหตุการณ์สำคัญในฐานะผู้สังเกตการณ์ อันดับที่ เก้า ยาคุชิ คาบุโตะ จากเรื่อง Naruto คาบุโตะเป็นมือขวาที่ซื่อสัตย์ของโอโรจิมารุ เขายอมทำตามความปรารถนาของโอโรจิมารุทุกอย่าง ชนิดที่ว่าตายถวายชีวิตให้ ดังนั้นคาบุโตะจึงเป็นคนที่โอโรจิมารุไว้ใจที่สุด คาบุโตะทำงานโดยแอบแฝงตัวเองเพื่อเก็บข้อมูล เขามีพรสวรรค์ในวิชาแพทย์และเรียนรู้มันตั้งแต่ยังเด็กจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ สามารถรักษาอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แต่กระนั้นฝีมือการรักษาของเขาก็ยังรองซึนาเดะที่ได้ชื่อว่าเป็นหมอที่เก่งที่สุดในยุคปัจจุบัน อันดับที่ แปด ซึโกโนบุยุกิ จากเรื่อง Sword Art Online โอเบรอนราชาแห่งภูต ราชาของเหล่าภูตที่จับกุมอสึนะไว้ และเฝ้าดูผู้เล่นจากในฐานของตัวเอง ตัวจริงก็คือโนบุยุกิ ซึ่งอยู่เบื้องหลังการถ่ายโอนข้อมูลจาก เอช เอ โอ มา เอ แอล โอ และจับกุมคน สามร้อย คนจาก เอช เอ โอ รวมถึงอาสึนะมาไว้ในโลกนี้ เพื่อลดต้นทุนในการวิจัย รวมถึงใช้เป็นข้ออ้างในการแต่งงานกับอาสึนะได้ด้วย เนื่องจากไม่ใช่คนเล่นเกมมากนัก และเป้าหมายที่ต้องการครองบริษัท ทำให้เขาเลือกใช้วิธีควบคุมคำสั่ง จี เอ็ม เพื่อต่อกรกับพวกต่อต้านในเกมโดยตรง ซึ่งต่างจากคายาบะ อันดับที่ เจ็ด ชิมุระดันโซ จากเรื่อง Naruto ดันโซเป็นคนหนึ่งในโคโนฮะที่รู้ความจริงเกี่ยวกับอิทาจิ เขามีความทะเยอทะยานที่จะขึ้นเป็นโฮคาเงะ แม้จะดูเหมือนเป็นตัวร้ายที่โหดเหี้ยม แต่ความจริงแล้วเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่รักหมู่บ้านมากๆ ดันโซเป็นหัวหน้าหน่วยลาก เขาลงอักขระไว้ที่ลิ้นของหน่วยลาก เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล และทันทีที่เขาตายอักขระเหล่านั้นก็จะหายไป อันดับที่ หก แรนซี่ อลัว จากเรื่อง Black Butler นายน้อยเจ้าของคฤหาสน์ของตระกูลทรานซี่ เขาดูเป็นคนสดใสร่าเริง แต่รอยยิ้มที่แฝงด้วยความโหดร้ายอยู่ลึกๆ ที่พูดได้เต็มปากว่าอยากได้ตัวชิเอล เขาเคยถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ยังเป็นเด็ก การหายตัวไปของเขาที่ว่าลึกลับแล้ว แต่การกลับมาของเขานั้นดูลึกลับยิ่งกว่า เมื่อเขากลับมาพร้อมกับพ่อบ้านในชุดสีดำ อันดับที่ ห้า นีน่า ไอน์สไตน์ จากเรื่อง Code Geass นักเรียนโรงเรียนแอชฟอร์ดที่ชอบอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก นีน่าแสดงให้เห็นถึงอาการโรค xenophobic โรคกลัวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกับชาวอีเลฟเว่น นีน่าจำเป็นต้องซ่อนตัวอยู่ในโรงเรียนแอชฟอร์ดจากคดีที่เธอมีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาเฟรย่า อันดับที่สี่ อามาเนะมิสะจากเรื่อง Death Note เด็กสาวไอดอลผู้หลงรักไลท์อย่างโงหัวไม่ขึ้น ถึงกับยอมแลกดวงตายมทูตจากเลมและลุกด้วยอายุขัยครึ่งหนึ่งของตน เพื่อช่วยทำงานให้ยางามิไลท์และต่อมามิสะได้เป็นคีระหมายเลขสองและตอนหลังได้หายตัวไป อันดับที่สาม อุจิวะ Sasuke จากเรื่อง Naruto Sasuke รู้ตัวดีว่าตัวเองยังไม่มีความสามารถมากพอ และน้อยใจตัวเองที่ฝีมือพัฒนาไม่ได้มากกว่านี้ อีกทั้งคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถที่จะทำได้ จึงเรียนรู้และฝึกฝนการเป็นนินจา เวลาผ่านไปความแค้นของเขาก็ถูกปะทุขึ้น จากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัว และหนึ่งในเรื่องเหล่านั้นก็คือ การปรากฏตัวของโอโรจิมารุและการได้พบกับอุจิวะอิทาจิอีกครั้ง อันดับที่สอง โชทรักเกิลจากเรื่อง Full Metal Alchemist นักแปลธาตุประสานชีวิต ได้รับตำแหน่งนักแปลธาตุของทางการเมื่อ สอง ปีก่อน เพราะสามารถสร้างคิเมล่าที่พูดภาษาคนได้ แต่สุดท้ายถูกเอ็ดล่วงรู้ความลับของเขาว่าใช้ภรรยาตัวเองทำคิเมล่า รวมถึงนีน่าที่กลายเป็นคิเมล่าก็เช่นกัน จึงถูกขึ้นศาลทหาร แต่ถูกสกาฆ่าตายเสียก่อน อันดับที่หนึ่ง ฮารุโนะ ซากุระ จากเรื่อง Naruto ซากุระเธอตกหลุมรัก Sasuke และพยายามเรียกร้องความสนใจจากเขา หลังจากที่ซากุระได้เดินทางร่วมทุกข์ร่วมสุขกันกับกลุ่มเจ็ด เธอรู้สึกว่า Naruto นั้นเป็นเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่ง ในตอนท้าย Sasuke เป็นนินจาถอนตัวไปแล้ว Naruto ก็บาดเจ็บจากการต่อสู้ เธอรู้สึกเสียใจมากที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย เธอจึงขอไปเป็นลูกศิษย์ของซึนาเดะ เป็นนินจาที่มีพลังคล้ายๆกับอาจารย์ของเธอ สามปีต่อมาซากุระมีความแอบชอบ Naruto อยู่นิดๆ จบไปแล้วกับ สิบ อันดับ ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ